วันนี้เสนอตอน ช่วยด้วยจ้า ตอนที่สอง
โอ้โห พี่ปอทำแต่ในเรื่องที่เลวร้ายสุดๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าซ้ำเติมกันนักเลย ฉันรู้สำนึกแล้วนะ
เอาอย่างนี้
เพิ่งรู้เหรอ
ลองฟังเรื่องของฉันมั่งมา ฉันน่ะชอบอารมณ์เสีย ชอบด่าชอบว่าคนน้องคนนี้อยู่เรื่อยเลย เอาไป
เอ้ยโจ๊กได้
เฮ้ย
ฮะ
แล้ว นี่แน่ เจ้ย
โอ้
อ้าอุ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ฮึบ
โอ้ยเข้าอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
ยโจ๊ก
จะให้เข้าโอ้
เอ้ ย
เอ้ยโธ่เอ้ยทำไมทีมเราเล่นเหยาะใหญ่อย่างเงี้ยห่วยแตกที่สุด ทีมเอ้ยเอ้ยเอ้ยที่บ้านพวกนายไม่มีไข่ให้กินหรือไงถึงชอบมากินไข่ที่สนามอ่ะ
โอ้ยรำไม่ดีอย่าโทษปี่โทษกลองเลยนะเหลี่ยม
ไม่ไม่ได้เรื่อง
ท้อเหลี่ยม จะกดไปทำไมล่ะ มาเล่นบอลกันสนุกสนุกนะ อย่าซีเรียสไปเลยนะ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 โอ้ย
เน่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 น้อยนาฉันไม่ได้มาเล่นเพื่อแพ้นะเข้าใจ
เออแต่พวกเราเล่นเต็มที่แล้วนะจะเอาอะไรอีกอะ
เฮ้ยกล้าหือเหรอ
โอ้ยเจ็บนะเหลี่ยม
เฮ้ยเอาหน้าเอาหน้าเหลี่ยมล้มบ้างก็ได้ แพ้บ้างก็ได้น่ะ ไม่เคยฟังเพลงของพี่บอยหรือไงฮะ
ไม่เคยอะเพราะฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้เข้าใจฉันเกิดมาเพื่อชัยชนะเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาสั่งสอนเลยเนาะขอร้อง
นี่ชมพู่ว่าชักจะไม่สนุกแล้วนะ พวกเราอะเลิกเล่นกันเถอะ
เออจริงด้วย นี่ก็เย็นมากแล้วนะ เลิกเล่นเถอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเลิกเด้ก่อนเลิกอะต้องเล่นให้จริงจังหน่อยเล่นเหยาะใหญ่อย่างเงี้ยเลิกไม่ได้นะ
อืม
อะไรอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
อืม เหรอ
เฮ้ย ขืนตายไปตอนเนี่ยอดขึ้นสวรรค์แง่ๆเลย เชอรี่ก็เคยทำไม่ดีเอาไว้ตั้งเยอะจำได้ไหมปาวันที่เราเล่นพนันกันน่ะ
มีฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย
อืม
ฮ่า
นี่ทายมาเลยนะคนต่อไปที่จะเดินมาจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายถ้าทายถูกเอาไปเลยยี่สิบแต่ถ้าทายผิดจ่ายมายี่สิบ
เฮ้ยเราว่าการพนันมันผิดกฎหมายนะ เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหมดหรอกเนี่ยโอ้ย
เอาเถอะนะลุ้นดีน่าสนุกดีออกนะ
อืมงั้นมาเริ่มกันเลย
อืม
เชอรี่ว่าคนต่อไปต้องเป็นผู้หญิงชัวร์เลยอ้าวผู้หญิงชโยจ่ายมาเลย
เฮ้ย เจ็บใจจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยตาฉันมั่งอ่ะฉันว่าคนต่อไปต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนชัวร์ป้าบ
ไม่ใช่มั้ง
ฮะโจ
ไหน
อ่ะนั่นไง
ครับโจโหยปะโถเอ้ย
ใจมาใจมาใจมา
พี่ปอเสียอีกแล้ว
เชอรี่ว่าเป็นผู้ชายแน่นอน
เฮ้ย
อุ๊ยแล้วแบบนี้ถือว่าชนะเปล่าอ่ะ
ท้ายแต่คนนะหมาไม่เกี่ยวนะ
โอ้ย
อ่า
ว้า ว
อ่าคราวเนี้ยตาฉันบ้างล่ะฉันว่าต้องเป็นผู้หญิง
ปะ เฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้คนนี้เดินผ่านไปแล้วนี่นา
อืม
มาอีกแล้วครับ
อืม
พี่นานนะคุณคุณนะ
ออกมาสองรอบอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันแถวเนี้นะฮะ
เฮ้ยอ๋อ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 
ตำรวจตำรวจ
อ่าอ่า
ผมเปล่านะขอรับผมมายืนเชียร์เฉยๆใหญ่ๆ
อ่าอ่า อ่า อ่าผมก็เปล่านะเออผมผมผมเออผมไม่เกี่ยวอ่ะอ่า
ช่วยด้วย เผ็ดเผ็ดเผ็ดฮะ
อ่า
สงสัยว่าพวกเราจะต้องอดขึ้นสวรรค์กันทุกคนแน่ๆเลย
แต่ว่าในเวลาแบบเนี้ยเชอรี่ว่าน่าจะนึกถึงแต่สิ่งดีๆมากกว่าจะมานั่งหมดหวังแบบนี้
ถ้างั้นผมขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าให้โอกาสพวกเราอีกนะพวกเราจะพยายามเป็นคนดีที่เกเรน้อยกว่านี้
อ้าว
พวกเราผิดไปแล้วขอรับอย่าลงโทษพวกเราเลย
ยกโทษให้เชอรี่ด้วยเถอะนะคะ แล้วขอบแล้วขอบ
นะครับ
จุยจุยจุย
อะไรหล่นลงหัวเราเนี่ย
โอ้ยนี่มัน
อยู่ไหนนะ
ครูดาวครับคือว่าเออตูมตามทำไฟฉายหล่นลงไปในบ่อครับ
ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ฮะ
เออ หัว
ฮะอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
พวกเด็กใช่ไหม
อ๋อนั่นมันเสียงครูดาวใช่
อ๋อ ชัยโย ช่วยด้วย ช่วยพวกผมที
รอเดี๋ยวนะครูจะลงมาช่วยเดี๋ยวนี้นะ
จตุพลนายว่าเราจะโดนครูดาวตีไหมเนี่ย
โดนอยู่แล้วเสียไม่น่าถามเลย
ครูดาวถือไม้เอาเลยค่ะ
โอ้ยเสียวจังเลย
หน้าครูจีดุมากเลย
เฮ้ยคราวนี้เสร็จแน่เลย
ก้นร้ายแน่คราวดี
สยอง
นักเรียนทุกคนคงจะเห็นแล้วนะว่าการฝ่าฝืนคำพูดที่ครูพูดไปเนี่ยมันทำให้เกิดผลยังไงบ้าง เอาละจตุพลปอเหลี่ยมและก็เชอรี่ครูต้องลงโทษพวกเธอทั้งสี่คนแล้วนะ
เออคือว่าจตุพลมีอะไรจะพูดหน่อยขอรับคุณครู
นี่มันครั้งที่สองแล้วนะจตุพล ยังจะมีอะไรมาแก้ตัวอีกล่ะฮะ
เออคือว่าฟังจตุพลหน่อยนะขอรับจตุพลอยากจะพูดว่าจตุพลผิดไปแล้วผิดที่ไม่ยอมเชื่อฟังคุณครู
อาจี
ผิดที่ชอบออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ผิดที่ทำให้คุณครูและเพื่อนๆทุกคนต้องเป็นห่วง
ผมก็ต้องขอยอมรับผิดด้วยอีกคนนะครับที่ทำตัวเป็นหัวโจกพาเพื่อนๆไปเสี่ยงอันตราย
ผมก็ด้วยครับสำนึกแล้วครับเชอรี่ก็ด้วยค่ะ
พวกเราขอโทษคุณครูและขอโทษเพื่อนๆด้วยครับ
อืม
ต่อไปพวกเราจะพยายามเกเรให้น้อยกว่านี้แล้วก็จะเชื่อฟังคุณครูให้มากกว่านี้ครับ
ลงโทษพวกเราได้เลยค่ะพวกเราพร้อมแล้ว
ถ้าทุกคนสำนึกผิดและขอโทษแบบนี้ครูก็คงไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเอาเป็นว่าที่หลังจะทำก็แล้วกันนะ
อ้าวคุณครูจะไม่ลงโทษพวกเราแล้วเหรอครับเนี่ย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้เนี่ยไม่เข้าใจ I don't understand อ่ะ
นี่พวกเธอพูดมากเนี่ยเดี๋ยวครูก็เปลี่ยนใจลงโทษเลยซะดีไหม
โอ้ไม่เอานะคะคุณครู
ถ้างั้นก็ขอบคุณครับคุณครูขอบคุณครับคุณครู
ดีใจจังเลยไม่โดนไม่เรียวแล้วเย้
อยากโดนหรือไงจตุพล
อุ้ยไม่เอาขอรับไม่เอาจตุพล
เลยครับจตุพลเลยครับ
เออไม่เอาไม่เอา
หากทุกคนทำความผิดแต่ไม่มีใครสำนึกผิดไม่มีใครนึกเสียใจ แล้วโลกเราจะอยู่ได้ยังไงกันเนาะ การรู้สึกสำนึกผิดจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันเราจากความหยิ่งผยองและความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าตัวทำผิด ก็สำนึกผิดซะ และวิธีที่ถูกต้องในการแสดงออกว่าเราสำนึกผิดก็คือการขอโทษนั่นเองจำมาไว้เนาะ